เสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ สุขภาพกายแข็งแรง พร้อมสุขภาพใจให้อารมณ์ดี ส่วนที่หนึ่ง การสนับสนุนขององค์กรและการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน การสนับสนุนองค์กร มีการแจ้งเวียนและปิดประกาศนโยบายพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อม ให้บุคลากรทราบและถือปฏิบัติ รวมถึงจัดประชุมแจ้งแผนการดำเนินกิจกรรม การติดต่อสื่อสาร มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน โดยแบ่งพื้นที่รับผิดชอบและแจ้งเวรให้บุคลากรทราบและถือปฏิบัติ การตรวจติดตามประเมินผล มีคณะทำงาน สี่ คณะ ตรวจประเมินตนเอง และตรวจประเมินคณะอื่น สอง ครั้ง ครั้งที่ หนึ่ง วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และครั้งที่ สอง วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน กิจกรรม ห้าสสองครั้ง ครั้งที่ หนึ่ง วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และครั้งที่ สอง วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกิจกรรมออกกำลังกายทุกวันพุธ ส่วนที่ สอง เกณฑ์สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย เกณฑ์สะอาด มีการกำหนดพื้นที่ในสำนักงานตามความจำเป็นเป็นสัดส่วน หน้าต่าง ประตู ขั้นบันได ราวบันไดสะอาดและพร้อมใช้งาน ป้ายหน่วยงานอยู่ในสภาพดี มีแถบสีบอกถึงความแตกต่างของพื้น มีป้ายชื่อบนโต๊ะทำงาน วัสดุอุปกรณ์เป็นระเบียบ มีจุดรับประทานอาหารว่าง มุมกาแฟ มีดัชนีรายชื่อแฟ้มในชั้นตู้เก็บเอกสาร จัดเป็นหมวดหมู่ และมีความสะอาด เครื่องโทรศัพท์พร้อมใช้งาน มีผู้รับผิดชอบในจุดต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ห้องน้ำมีความสะอาดไม่มีกลิ่นและพร้อมใช้งาน มีกิจกรรม ห้าสสองครั้ง เกณฑ์ความปลอดภัย มีอุปกรณ์ดับเพลิงประจำอาคารต่างๆ ที่มีความพร้อมใช้เมื่อมีเหตุฉุกเฉิน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในสภาพพร้อมใช้งาน มีกำหนดเวลาเปิดปิดไฟฟ้าแสงสว่าง เครื่องปรับอากาศ และดึงปลั๊กไฟออกเมื่อเลิกใช้งาน มีป้ายบอกจุดจอดรถผู้มาติดต่อราชการ รถยนต์ราชการ รถจักรยานยนต์ เกณฑ์สิ่งแวดล้อมดี เปิดหน้าต่างเพื่อรับแสงสว่างก่อนเวลา เก้านาฬิกา มีที่รองรับขยะมูลฝอย มีการจัดการอย่างเป็นระบบ และนำขยะออกทุกวัน มีผู้รับผิดชอบดูแลสถานที่ มีภูมิทัศน์สวยงาม มีป้ายบอกทางเข้าออก มีป้ายรณรงค์สวมหมวกกันน็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกณฑ์สุขนิสัย สร้างการรับรู้ให้บุคลากรจัดเก็บและทำความสะอาดโต๊ะทำงานของตนเองให้สะอาดเรียบร้อย พร้อมปฏิบัติงานเป็นประจำทุกวัน มีโปสเตอร์ให้ความรู้การลดการเลิกสูบบุหรี่ มีข้อมูลเสริมสร้างความรู้สุขภาพอนามัย มีกิจกรรมออกกำลังกายร่วมกันทุกวันพุธเวลา สิบหกนาฬิกานอกจากการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดแล้ว สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ยังมีกิจกรรมสร้างความสุขกับการทำงานดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี กล่าวคำปฏิญาณการเป็นข้าราชการที่ดี และรับฟังธรรมะในวันประชุมประจำเดือนทุกเดือน สอง กิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเพื่อแสดงความเคารพ ความผูกพันต่อผู้สูงอายุ อนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม สร้างความสุข ความสัมพันธ์อันดีต่อบุคลากรกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่เกษียณอายุราชการ สาม ร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น เช่น กิจกรรมสภากาแฟจังหวัด กิจกรรมออกหน่วยบริการประชาชนของจังหวัด เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหน่วยงานในจังหวัดสุรินทร์ สี่ แต่งผ้าไทยทำบุญใส่บาตรกับช้างทุกวันเสาร์ ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรที่จังหวัดจัดขึ้น ฟังธรรมะจากพระสงฆ์เพื่อเป็นคติเตือนใจการใช้ชีวิต ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีพุทธ วิถีธรรม วิถีคนกับช้าง ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีวิถีสุรินทร์ ห้า รับบริการทางการแพทย์เพื่อสุขภาพที่ดี ติดต่อหน่วยงานด้านสาธารณสุข เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้รับบริการทางการแพทย์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และเจ้าหน้าที่การสาธารณสุข รับคำแนะนำในด้านการดูแลสุขภาพ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย หรือเสียค่าบริการเพียงเล็กน้อย หก มีฐานข้อมูลสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เป็นข้อมูลสำคัญของแต่ละกลุ่มงานวิชาการ เผยแพร่ลงเว็บไซต์สำนักงาน เพื่อสนับสนุนข้อมูลให้เจ้าหน้าที่สำหรับใช้ในการปฏิบัติงาน และใช้แนะนำส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร